อ่าก็อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับเป็นชุด kane มรกตในราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับในชุดนี้เนาะก็จะมีตู้เสียงกลางนะครับเป็นตู้เสียงกลางเป็นตัวซีรีส์ วี หก ที่ใส่ดอก kane สิบสอง นิ้วนะครับตัวปาก tweeter นี่ก็จะเป็นไดซีซีนะครับมี network ในตัวแล้วก็ปากก็เป็น point source นะครับตัวนี้ก็หูจับเหล็กเพจตบฝนนะครับแล้วก็สลักลูกปืนด้วยสำหรับตู้ low ตู้ sub นะครับเราใช้เป็นของ mppower นะครับซึ่งตัว mppower ตอนนี้เข้ามาเยอะมากนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ครับตัวนี้จะเป็นตู้ บี วี นะครับสิบแปด นิ้วนะครับของค่าย mppower นะครับใส่ดอก kane มรกตสิบแปด นิ้วครับผมตะแกรงฉีกขอบเหล็กลงสีระเบิดอย่างหนานะครับตัวนี้ก็สี่ใบนะครับสำหรับในชุดเครื่องนะครับชุดเครื่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับในชุดเครื่องนะครับก็จะประกอบด้วยมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์เป็นของ Zebra Mini สี่สิบ หนึ่งเครื่อง ตัวนี้ก็ เอฟเฟกต์ ดีนะครับเก้าสิบเก้า โปรแกรมเล่นบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้นะครับ อี คิว เจ็ด band อ่าสำหรับใน rack ก็จะมี cross แยกเสียงนะครับ cross สองทางของตัว วี เอ็กซ์ สองสองสาม ของ MyNPE หนึ่งเครื่อง แล้วก็มี Power Amp นะครับขุมพลังเราใช้เป็นตัว A Series เอ สองพันสอง ของ MyNPE นะครับหนึ่งแท่น ในส่วนขับ low นะครับเราใช้เป็นตัว MyNPE ดี สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับหนึ่งแท่นนะครับเราเล่นในระบบสเตอริโอนะครับเราเล่นที่ สี่ โอห์มนะครับเบ็ดเสร็จนะครับชุดนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าใครชื่นชอบหรือสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นยังไงในชุดนี้ไปฟังกันครับ
เคยก็มองกับไปให้น้องมาได้กัน เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไกลกัน กันละมาจากพิมพ์ใจมองในแล้วก็ดูอพันขึ้นไฟลงไหลแหลกลาน้ำไฟน้ำฟ้าละบัวพันลายดีแม่ห้างมหาสนีที่กว่าสาวสาวนักเรียนมอ แม่ห้างจังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอ ผู้น้องไอายขึ้นต่อจอจันละสาวแม่ห่างละคนงามละคำแพงเคยเคยมีแฟนกันตามกันสมดากันเกิดแล้วนางกันเลยเฮ้ยแบวเฮ้ยบอกก็บอกว่าเราเป็นตาหาตาหายห้ามใจไว้กับบอกฟังนี่น้องเอ๋ยอายบังเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจไม่อยากปากใดได้พูดได้คุย
เขาลือว่าเจ้านั้นเป็นสาวแล้ว โอ้โอ้น้องแก้วโตแล้วหรือนี่ เมื่อก่อนยังเด็กเล็กนะ ดูไม่น่ารักและยวนยี แถมยังตายีจริงไหมน้องเอ๋ย เขาลือว่าเจ้าเดี๋ยวนี้สวยแล้ว โอ้โอ้
เป็นยังไงกันบ้างครับได้ฟังน้ำเสียงไปแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับในราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าใครชื่นชอบหรือสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ